ปราสาทคนอซอส
สวัสดีและสวีดัสค่ะทุกคนวันนี้เราจะพากันไปเที่ยวที่ปราสาทเก่าแก่โบราณสถานของยุโรปแล้วก็ประเทศกรีซกลางนะคะ
อันนี้เหลือ ซากปรักหักพังนะคะ
นั่นก็คือปราสาทนอสโซสนะคะ ชื่อเขานะคะ เริ่มต้นเลยแล้วก็เปิดคลิปมาด้วยตรงที่ปราสาทแล้วก็จุดเริ่มต้นของการเดินทางนะคะนี้เราเดินทางจากโรงแรมนะคะ มาที่ยังที่ปราสาทและเมืองที่เราจะเที่ยว
Blad,
ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะทุกคน
bladen som läder.
Joo.
แต่ว่า
Och de tappar inte bort.
วิวข้างทางนี่คือสวยมากดูแล้วนึกถึงภูเก็ตนึกถึงภาคใต้ของเมืองไทยเลยนะคะบรรยากาศคล้ายกันมากนะคะล้อมรอบไปด้วยภูเขาแล้วก็ทะเลนะคะเราจะเห็นวิวข้างทางไปประมาณนั้นแต่ว่าเมืองเขาค่อนข้างที่จะแบบเหมือนแบบไม่เขียวขจีมากนะคะ บางพื้นที่ก็จะเป็นแบบแห้งๆเป็น ภูเขาที่แบบเหมือนโล้นๆนิดนึงมีต้นไม้ต้นเล็กๆแห้งๆนะคะก็ประมาณนี้นะคะตามวิว บางส่วน บางพื้นที่มันก็จะมีต้นไม้เขียวขจีพอสมควรอยู่นะคะอันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นประมาณในเมืองนะคะ เห็นปุ๊บนึกถึงภูเก็ตกระบี่เลยนะคะที่เราไปเที่ยวกันนะคะตรงนี้ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่คนอซอส
แล้วก็มีค่าเข้าชมนะคะเด็กกับผู้ใหญ่ก็ต่างกันนะคะอันนี้ มาร์คสถานที่ต่างๆนะคะจุดเข้าชมว่าเราแผนที่การเข้าชมเนาะว่าเราจะไปชม ที่ไหนในตัวปราสาทมีอะไรบ้างชื่ออะไรบ้างนะคะนั่นนู่นนี่
Ruiner där det här the
ก็จะเป็นปราสาทเก่า แก่นะคะที่
Och det här är Europas första
มัน พังไปแล้วแหละนะคะได้ฟังจากสามีก็คืออาจจะฟังจากพังจากนะคะสึนามินะคะก็เหลือให้เราดูแค่นี้แต่เท่าที่ดูนะคะก็คือเป็นปราสาทที่ใหญ่มาก
högcivilisation.
คโนซอสเป็นปราสาทของ ไม่รู้คิงอะไรนะคะแต่ว่า เป็นไง
Nästan 3600.
โอเค
Eller mera än 3600, kanske 4000.
เอลเมรา โอเค เป็นเมืองเก่าแก่นะคะ นี่เป็นปราสาทเก่า อันนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมานะคะทุกคนกด stop แล้วก็หยุดอ่านเองนะคะ อันนี้เป็นภาพวาดที่มากกว่า 4,000 ปีนะคะ แฟนบอกนะคะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดอะไร ก็ขออภัยด้วยนะ ใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์ได้นะคะ ปราสาทคโนโซสนะคะ ของ ประเทศกรีซ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นของใช้เป็นโอ่งใส่น้ำนะคะ แต่สมัยก่อนเนาะ แต่ค่ะก็ได้รับการบำรุงเนาะ เป็นบันไดเป็นตึกเป็นหินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Ja, de tror att det här har använts som lager.
แล้วก็
Lager för mat och
อ๋อ
dyra saker.
อันนี้เห็นว่าจะเป็นห้องครัวแล้วก็ พวกสิ่งของ ที่ทำอาหารนะคะ สมัยก่อน คาดว่า ลมดีมากๆ
Over his back, or she folds her arm, has to turn back 180 degrees in order to grab the next one, and so on. Therefore, it was a rite of passage,
ภาพ วาดเมื่อหลายพันปีก่อนนะคะสีสันยังสดใสอยู่
obligatory for both sexes. Yeah? Okay. And now, here.
Here you have three ladies in blue, ladies of the court of Mother Goddess,
มี คน โยนตังลงไปด้วยนะคะ
with beautiful haircuts. The hairstyles of the women were very elaborate and raffinated.
แล้วก็มีภาพ
You can see even the jewels ornated upon them, necklaces and bracelets, and observe that the women positions of arms, like that, for example, which are praying positions in order to invoke and provoke Mother Goddess felt towards them, and by higher levels of consciousness. It was an ecstasy being reached.
ได้ยินว่าภาพวาดพวกนี้เป็นแบบจำลองนะคะ ที่เอามาโชว์แต่ของจริงน่าจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะ
The main
อันนี้ข้อมูลจากแฟนที่ให้มานะคะ
space with both sexes.
คนก็เยอะมากนะคะ อันนี้แท่นอะไรไม่รู้นะ นี่สำหรับที่เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ คนเรามีสองตานะคะ นี่มีหกตาไปเลยจ้า ขนมซอส อันนี้ไม่รู้อะไรนะ ข้างในเป็นห้องสีๆนะ เนี่ยสมัยก่อนเขาไม่รู้เอา มีสีแดงๆ
เขาจะมีที่ให้ข้อมูลเป็นจุดๆนะคะ จุดไหนทำอะไรนะคะ จุดไหนเป็นส่วนไหนนะคะ แล้วก็ทุกคนได้ยินเสียงจักจั่นเหมือนกันไหมคะ โอ้โห ในหัวคือแบบ อื้อหือนะ
อันนี้เป็นมุมด้านข้างนะคะ
จักจั่นจักจั่น
Där finns inte
ต้นมะกอกนะคะ อยู่ทุกที่เลยจริงๆนะ ต้นนี้น่าจะหลายร้อยปีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมะกอกอีกนะคะ ต้นโอลีฟอีกใน อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ นี่เป็นสวนข้างๆนะคะ เขาล้อมรั้วไว้จาก ตัวปราสาทนะคะ ปราสาทเก่า อันนี้มีแต่ต้นมา ลงไปโน่นใช่หมดเลยนะคะ ไม่รู้กี่ร้อยปีละ ในข้างใน ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เป็น แต่ว่าเป็นปราสาทที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกัน แต่ว่ามันพังหมดแล้วนะคะ ก็เหลือแค่ บริเวณนิดหน่อยนะคะ แต่อยู่ด้านล่างนะคะ ที่มันพังนะ แฟนบอกว่ามันน่าจะพังจากสึนามินะคะ จากคลื่นประมาณนี้ อยากสัก เสียงน้องจุกจุนนะคะ อยู่ที่นี่เสียงจักจั่นเต็มไปหมดเลยนะ น้องเหงียวน้อยนะคะ น้องเหงียวนอนหลับ น้องเหงียว แมวปราสาท มาดูตรงนี้นะคะ ในแต่ละมุมเนาะ นี่โอ่งยักษ์นะคะ โอ่งใหญ่มาก ยังคงหลงเหลือ นี่เสาที่หักนะคะ ข้อมูลนะคะ ถ้าใครอยากรู้ก็แคปนะคะ ก็ตรงนี้เขาปิดไว้นะคะ ก็จะมีรูปภาพนั่นโน่นนี่ข้างใน
Atmen unter dem Hof sind wir jetzt. Und hier wurde der
ร้อนมากนะคะ แต่ว่าอยู่ในร่มก็คือเย็นสบายดีมาก ลมพัดดีมากๆนะคะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ก็นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ พามาดู ปราสาทคโนซอสนะคะ แค่นั้นแหละนะคะ จุดเริ่มต้นของ วัฒนธรรมยุโรปนะคะ ได้ยินแฟนว่าแบบนั้นนะคะ จุดเริ่มต้นของอารยธรรมนะคะ เมืองของเทพเจ้านะคะ จุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ยุโรปนะคะ ที่ประเทศนี้นะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันนี้องุ่น
Ni har det glas då.
มีนกยูงด้วย
Vill du ha?
หนึ่งสองตัว แล้วก็ สามตัวโย่ อันนี้ครอบครัวน้องนกยูงนะคะ มีสามตัวเลย ว้า โอลีฟนะคะ มีทุกที่นะคะ ยังกระทั่งแบบว่าลานจอดรถนะคะ เขาก็ปลูกโอลีฟนะคะ ต้นมะกอกนะคะ ทุกคน มันเลิศมาก ฝั่งตรงนี้ก็ต้นมะกอกค่ะ ข้างหน้าก็ต้นมะกอก ในลานจอดรถก็ต้นมะกอก เอาสิ ประเทศต้นกำเนิดกรีกโยเกิร์ต แล้วก็ น้ำมันมะกอกนะคะ กรีกลาน